ไปกระดานขึ้นไป
ขึ้นไปเลยบอก
เออไปไหมล่ะ
ไอ้หนูพูดไอ้หนู
ไป ใครบ้างขึ้นอ่ะข้างในวะ
น้อยเดี๋ยวมาเป็นแอดมินให้หน่อยนะ
อ๋อไหน
น้อยทำปกอยู่นะสิ
เพราะมีมีเพื่อนเยอะแล้ว เดี๋ยวผมไปลงคลิปต่อแล้วกัน
อืมไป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 ไหนก็ไปไป
สิ
ไปขึ้นไป
โอ้คุณพ่อเร็วมาก
ไปขึ้นขึ้นทางนั้นเลย
ไม่ถึงแปดนาที
บันไดบ่ตรงนี้
ปกติเราปล่อยบล็อก
ไม่ขึ้นแล้วไป
ก้อนละแปดนาที
ในบ้าน
ถึงบ่
คุณพ่อ
พูดป่ะ
เอาเลยก็ได้
สี่ห้าก้อนต่อ
ตัวเหรอ
ต่อแปดนาที อ่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศฝั่งนี้หน่อย เอฟ ซี ก็ดูทีมงานเรา
สวัสดีครับ
ไปเรื่อยๆนะ
จะมาเจอมาต่อตอน
อ๋อ
เดี๋ยวผมก็จะไปลงคลิปต่อนะทุกท่าน
คันนะคันนะ
ทันเหรอ
เออ อย่าเกี่ยวหน่อยล่ะ
ไม่น่าจับเลย
ขับเล่นนะแต่ว่านี่เราให้กัน
ทันบ่
อืม
ผมว่าอย่างนี้ผมจะเผ็ดมาก
ไปไป ไปไปได้ก่อน มือเล็กเลย
ตอนนี้ก็ ขึ้นด้านหน้าอีกแล้วนะฮะทุกท่าน
นั่ง
ด้านโน้นข้างในห้องนะคุณพ่อก็กั้นสำเร็จแล้วทุกท่านเดี๋ยวไปดู
ขึ้นหน้าเลย
นะความกว้างใหญ่ของห้อง
หัวหน้านั่นเล็กหัวหน้าเลย เออ เอาบนเล็กเลย
สวยงามนะฮะเอาเรื่องเลยนะครับใหญ่
นี่นี่ชนเล็กบนอ่ะ
เดี๋ยวข้างหลังฮะเดี๋ยวเราเทปูนเราค่อย
เออ ไม่ยากหน้า
ก้าวออกไปนะครับกองไป
เออ
ส่วน
อ่าหลัง
เอาเสมอในตัวตัวหลังใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งทีมงานก็
อ่า หัวยัง
เสมอ
ทำการ ยิงไม้ไม้ฝา
โอ้ยใหญ่จริง
เชิงชายด้านข้างนะครับ นะเพราะว่าเมื่อวานเรารอมุงหลังคาแล้วเราค่อยยิง
ครับ โอ้ยก็
ทีเดียวนะตัดตัดหลังคาเลย
เสร็จแล้วนะครับรออีก
มาทุกท่านน้องไว้ก็ตักปูนให้แล้ว
โอ้โหฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
ไอ้เงา ไอ้เงา
วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยสินะที่นี่
อ๋อเกาะข้างหน้าประมาณนี้
เหรออารมณ์ไม่ค่อยดีว่ะ
อารมณ์ไม่ค่อยจอย
จะทำอะไร
จะมีด่า
ทำไมเป็นอารมณ์ไม่ดีด้วยเมียด่า
โดนเมียด่าครับนั่นแหละนี่อารมณ์เลยไม่ดี
เอาพ่อกอบคุณหลังเห็นนะหัวพ่อ คุณก็ได้
อารมณ์อารมณ์ค่อยดี
ได้นะ
นักคนกลัวเมียนะครับ
นั่นน่ะ แถวนั่นน่ะ
ไอ้ใยแก้วนี่
อืม
เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน
มันอยู่ข้างข้างนอก
นะ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้พี่บ่าวกำลังยิง
เออผมคิดว่านี่
มันไม่น่าใช่
ครับ
เออ
นั่นแหละแถวนั้นได้หมด เอาไว้จะไปดูนะ
มีที่ทางนะ
ไม่น่าใช่แบบนี้
พ่อ พ่อ
ครับ
ห้ามตกน้ำกินเด็ดขาดนะ
ครับ
เพราะเจ๊เกี้ยวผมงงมันอยู่บนข้างล่าง
เออน้ำน้ำหลังคาห้ามลองใช้
เออทำไปเลยแหละ
อย่าเลย
ปกติมันต้องอยู่ข้างล่างอะไรแก้วตัวนี้
เหรอผมไม่ว่าอยู่นะงงเลย
ถ้าอยู่ข้างบนมันจะเป็นตะไคร่น้ำ
เออ เดี๋ยว รู้เลยใส่แล้ว
เสร็จแล้วก็แล้วเนาะ
เออแล้วแหละ ตรงไหนไหน
ได้ยิงตัวไหนตัวตัวนี้บอก
นี่ล่างเล็กได้เล็กเล็ก
มันดูเหล็กอยู่ตรงไหนผมไม่เห็นเหล็กเลย
อ๋ออยู่ใต้เล็กเล็กเอา
กินน้ำ
ยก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 หน่อย ตกเลย
เป็นการมุง
ยกไปหน่อยเออเอา โอ้เกือบ
ตามกัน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 
เลยเนาะ
เออดูมันเล็กนิดเดียวเองเล็กไม่ได้ใหญ่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เข้าไป
มันไม่โดนมันยันน้ำไม่เลย
เนาะ
อืมยันไม่เอาเอายิงไปยิงไปยิงไป
เอาขึ้นบนอีกกับตัน
เออ
หัวนี้เนาะ
อืม ยกยกยกเล็กกันหน่อยตามมันนะ ออกกันแล้วเนี่ยออกกัน ขายเนี่ย เออเดี๋ยวยิง นั่นแหละ
ข้างนะครับเรียกอะไรเชิงชายครับ
เดี๋ยว พัดลม ปั้นลมปั้นลม พัดลมโน่นพัดลมอยู่ข้างในนู่น
ปั้นลมเป็นตัว
ปั้นลมเป็นตัว มันอยู่ข้างล่างมันโดนเราคันสิ
หืม
อยู่ล่างมันโดนเราคันแล้วเหรอ
พันดิ
อยู่อยู่ข้างล่างอยู่บนนี่แหละ
ตามนั้นเลย
เออนี่แหละถูกแล้วถูกแล้ว
ไปแล้วก็แล้ว
นี่นะพี่เอกกับคุณพ่อเขากำลัง เดี๋ยวบอกอีก
แต่พ่อห้ามตกน้ำกินนะรีคันนะ
อีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็กินน้ำถังหมดแล้วหัวหน้า
รู้เลย นะ
ไป ปูนน้ำดื่มให้ก่อนนะครับ
น้ำถังหมดแล้วสมัยนี้ไม่มีหรอกกินน้ำแบบนั้น
เรียบร้อยครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวน้ำอาบไหม
เหลือตรงนั้นตัดเศษมาป่ะพี่บ่าว
น้ำอาบก็ประปาดิ
ตัดเศษมาใส่นั้นป่ะ
เออเออเท่าไหร่
เดี๋ยวตลับเม็ดมาดู เดี๋ยววัดให้
ก็ทำไมครับมัน
ตลมอ
มีแม่ตลมอ
นี่
ตลับเม็ด
อ่ะ นี่มีไหมขอที่ดามีเนาะเศษเนาะ
น้องใบการ ทำนะครับ
ใช่เศษหนึ่ง
ก็ที่เก้านะครับ
ลงไหมลงก่อน
ครับผม
ลงก่อน
เอาต้องลงเหรอ
เออ
ไม่ลง วัดตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวลงทีเดียวเลย
นี่นี่เนาะ
ครับ
เนี่ยวะ มันคนละ หกสิบ
อ๋อสิบเอ็ด เดี๋ยวไป เจ็ด
ว่าหาหาเศษไม่เจอเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
ไม่มีนี่หว่า
มันอยู่ตรงนี้เองเนาะ
มาทุกท่านโอ้ทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันทำ
โอ้ สิบเอ็ด
นะโอ้เหลือฝั่งนี้ ถ้าก่อฝั่งนี้อีกนิดนึงนี่คือจบแล้วเนี่ยงานก่อเราวันนี้
มีดินสอหรือเปล่า
พ่อจะย้ายมานี่หรือเปล่า เอา
นี่ครับ
โอ้ พ่อจะย้ายมานี่แล้วสุดยอดเลย มาทานมากเลยวันนี้รวดเร็วทันใจ
กรีดจะหักเลยได้ไหม
นะ
สุดยอด
น่าจะไม่ได้
คุณพ่อเริ่มจะก่อฝั่งนี้
ต้องต้องเปลี่ยนใบบ่
ในลูกหมู เออ
ที่ผม ทำวงกบแทบไม่ทันเมื่อกี้
เอ
ผมก่อเร็วมากเลย
ใช้ใบนี้ตัดได้ไหมดีกว่า
ไหน เออนายลองลองป่ะ
มันนิดเดียวเองนะ
เออลองดู
เป็นสิบเอ็ดเนาะ
อืม
หมา
หกเจ็ด
ขนาดนั้นเลย
ใช่เห็นพี่บ่าวพาทำเอาจมูกแตะ
อะไร ทำอะไรนะ
เอาเอาโอ้ยอายา
พี่บ่าวไม่ใช้จมูกพี่บ่าวใช้ปาก
ตด นี้ดีกว่า
ผมเดี๋ยวผมเอาปลั๊กไฟมาให้
พี่บ่าวตดเลย
ข้อแปดแล้วนะพ่อ
นี่ คุณพ่อก็ย้ายมาทำตรงนี้แล้ว
ชักชักชักเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
พี่เอกกำลังใส่ตะปู
โอ้วันนี้งานได้เยอะเอ้ย
ไม่เยอะไม่เยอะแค่นี้นะ
โอ้ปูนพี่เอกหมดแล้วนะเหลือไปตักปูนให้พี่เอกก่อน
เอองานได้เยอะวันนี้สุดยอด
ตอนนี้ก็เตรียม ปูนจะหมดแล้วเดี๋ยวไปตักปูนก่อน
ปลั๊ก
เร็วมาก
นะครับ
ไฟมาแล้ว ลอง test ดู
ใช่ใช่ป่ะ
ได้ป่ะ test ดู
ต้องได้แหละ
ทีมงานเรา
ไอซี
ลอง
สุดยอด
ก็
วันนี้
เดี๋ยว อ่ะ
ก็ลุยงานกันต่อเนื่องนะวันนี้ต้องบอกว่างานเดินแบบรัวๆนะฮะทุกท่าน
เอ้ยปังได้เคลียร์ยก
ฮะ ปักรุดบ่
ปังปังไม่ติด
เราก็ติดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เออ ใช่หรือเปล่านี่ลองดูก่อน
สุดยอดดูนะทุกท่านบรรยากาศ
ความง่ายของปีศาจ
โอ้โห
ใครว่างก็เคลียร์ของ ไงเคลียร์ไม่ไม่เรียบร้อยเลย
test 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 ดู test ดู
โอ้ผมเห็นของแล้วก็ยังที่บ่าวว่าเนี่ย
โอ้ติดแล้วติดแล้ว
โอ้เอาใจตันเล็กเลยบอก ได้หรือเปล่า ได้บ่
ลุยงานกันนะพี่
ที่คิดขึ้นไป
ได้เฉย
เดี๋ยวรอถ่ายให้มันจบให้เสร็จตรงนี้เนาะ
โอ้
ไปเดี๋ยวอยู่
โอ้ได้เฉยเลย
ไปเข้าเลยบอก
โอ้ต่อไปเราไม่ต้องเปลี่ยนใบแล้ว
วิชามาร
ได้ตำแหน่งแล้วครับท่าน
นี่เขา
โอ้คุณพ่อนี่ต้องวัดก่อนใช่ไหม
ถ่ายไหม
เออเรียกวิชามาร
ก็ใส่อิฐบล็อกได้
หาสิ
ห้าก้อนพอดีเลย
น็อตรอ
เอออ่ะ
สุดยอดเลย
หาน็อต
นี่ปิดงานก่อบล็อกเลยวันนี้
ครับผม
สุดยอด
จริงเนาะ
มาทาน
ผมเร็วกว่าคุณพ่ออีกนะ
เอาปกติปกติเร็วกว่าคุณพ่ออีก
ก่อบล็อกนะครับ
ใช่
เรื่องอะไร
โอ้
นอน
อ๋อนึกว่านึกว่ากิน
อ๋อนอนบอก
เออนอนเออกินกินนอน
นอนกับกิน
สองอย่างนี่แหละ
ดีเร็วกว่าเยอะ
เร็วกว่าเยอะ ยังงานไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
โอเคครับกัปตันก็จะเก็บงานนะครับผม เอฟ ซี เก็บเยอะเลยกัปตัน
ยังเลยยังเลย
อย่างเดียว
เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ
โอเครอครับสวัสดีครับ